นั่งลงค่ะ เหมือนท่ากบเนาะพนมมือ ใครนั่งยองๆแบบนี้ไม่ได้หาบล็อกมาวางที่ก้นได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกพนมมือที่หน้าอกนะคะ ใช้ข้อศอกดันที่หัวเข่าตั้งกันไว้นะคะค้างไว้3 2 1ค่ะค่อยๆเดินมือออกไปนอกเสื่อนะคะดึงหน้าอกลงมาดึงหน้าผากลงมาดันก้นไปฝั่งตรงข้ามค่ะค้างไว้3 2 1ค่อยๆเดินมือกลับเข้ามาค่ะวางก้นลงไปที่พื้นค่ะแล้วค่อยๆเอาเท้าประกบกันกางเข่าออกนะคะชูแขนขึ้นค่ะ ยกเข่าขึ้นมาหารักแร้หายใจเข้าค่ะเข่ากางออกนิ้วแตะที่พื้นค่ะหายใจออกหายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะเข่ายกสูง หายใจออก ช่วยให้กล้ามเนื้อรอบสะโพกและขาหนีบแข็งแรงค่ะหายใจเข้ายกขึ้นค่ะหายใจออกวางลงค่ะหายใจเข้ายกขึ้นขออีก2รอบค่ะหายใจออกค่ะ หายใจเข้าครั้งสุดท้ายค่ะยกแขนขึ้นมายกเข่าขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกวางแขนลง กางขาออกมือจับที่เข่าค่ะปลายนิ้วมือชี้ออกไปค่ะค่อยๆเอนตัวไปด้านหน้าดึงหน้าอกลงมาหาเท้าค่ะดึงหน้าผากมาค่ะ ข้อศอกกลางเลยนะคะ ค้างไว้อีก3ลมหายใจนะคะใครวางหน้าผากได้วางค่ะ3 2สุดท้ายค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เอาเข่าสองข้างมาประกบกันค่ะแล้วก็วางข้อศอกลงที่พื้นค่ะนอนหงายลงมาค่ะแล้วค่อยๆนอนหงายลงมาค่ะค่อยๆมือวางข้างๆลำตัวค่ะวางคว่ำลงนะคะ ขายกขึ้นนะคะปลายนิ้วเท้าเหยียดออกค่ะแล้วค่อยๆชูค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก งอเข่ายกแขนขึ้นค่ะดึงหน้าผากขึ้นค่ะหายใจเข้าชูแขนตรงไปเหนือศีรษะ หายใจเข้านิ้วแตะที่เท้านิดนึงค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะวางค่ะ หายใจค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจออกค้างไว้ตรงนี้ค่ะ เข่างอไว้นะคะ มือขวาไปทางขวา มือซ้ายจับเข่าขวาแล้วมือขวาเหยียดออกด้านข้างบีบลำตัวไปทางด้านซ้ายค่ะค้างไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้ากางแขนซ้ายออกด้านข้างค่ะ เอาแขนขวาจับที่เข่าซ้ายแล้วบิดลำตัวมาทางด้านขวาค่ะมองข้ามไหล่ซ้ายไว้นะคะ3 2 1ค่ะปล่อยแขนปล่อยขานะคะ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำท่าคำไถกันนะคะเดี๋ยวขยับตัวลงเพื่อเราจะใช้ขายกข้ามศีรษะไปนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นยกขาขึ้นชี้หาเพดานนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเอามือจับที่สะโพกดันสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะยืนด้วยหัวไหล่กันสักครู่ก่อนนะคะค้างไว้3 2 1แล้วค่อยๆงอขานะคะ ดันลำตัวข้ามศีรษะไปนะคะวางเท้าลงที่พื้นนะคะถ้าใครไหวนะคะประสานมือไว้ด้านหลังนะคะ ค้างไว้3 2 1คลายนะคะ ประคองหลังก่อนนะคะ แล้วก็งอขาทั้งสองข้างขึ้น แล้วค่อยๆยกขาขึ้นหาเพดานค้างไว้3 2 1ค่อยๆวางสะโพกลงนะคะ วางสะโพกลงนะคะ กอดเข่าชิดอกค่ะ ค้างไว้ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ แล้วค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ